Okay, look at this one. Then it come out. After that, after that I put normal dishwasher. Because just only dishwasher or only that alone, that powder won't work. Or if we just put cooking oil, might work.
It won't, it won't work.
It won't work. Yeah, <laughs> it won't work. Okay. So have to be three combination. อันนี้มันจะมาจาก It's come from oil, old oil. The water won't get in. Don't worry, because it's completely sealed by now. The side. ทีนี้มันเป็นเขาเรียกอะไร มันเป็นกาวนะคะ กาวเมืองไทยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเหนียวเหนียวเนาะ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ อันนี้มันร้อนนะคะ มันก็เลยเอาฉลากออกง่ายหน่อย ไม่งั้นฉลากมันจะออกยากสักนิดหนึ่งถ้ามันเย็น วิธีการเอาออกนะคะ ใช้น้ำมัน น้ำมันอะไรก็ได้ค่ะ จะเป็นน้ำมันหมู น้ำมันหมูเก่าๆที่ไม่ใช้แล้วอะค่ะ ที่บ้านจะเก็บไว้ จากนั้นก็ทำให้มันละลายนะคะ ให้ตัวให้ตัวกาวมันละลายกับน้ำมัน อันนี้มันจะเยอะหน่อย เพราะมันแปะด้านข้างด้วย เอาออกให้ทั่วเลยค่ะ ชอบให้ขวดเกลี้ยงๆ พอเสร็จแล้วนะคะ พอเอามือสัมผัสดูรู้ว่าเออกาวมันออกค่อนข้างเยอะแล้ว ทีนี้ก็จะใส่ผงที่บ้านเราจะใช้ผงวิมนะคะ อันนี้มันก็มีผงคล้ายวิมค่ะ ก็ใส่ไปเลย มันก็จะออก โอ้อันนี้ด้านนี้มาไงเนี่ย เนี่ย ถูลงไป มันจะออกอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันมันรู้สึกเหมือนมันมีกาวอยู่นะคะก็เลย ก็เลยเลื้อยมาทางนี้หน่อยหนึ่ง โอเค ทีนี้คุณจะรู้สึกถึงว่ามันไม่มีอะไรละ ต่อไปก็ ใช้น้ำยาล้างจานธรรมดา ทั่วไปนี่แหละค่ะ ล้างมัน ล้างขวดเลย นี่ขวดเราก็จะเกลี้ยง ปลอดกาว ที่ทำให้ดูไม่น่า ไม่น่าดูอะค่ะ อาจจะต้องใช้ ถ้าเป็นน้ำมันเก่าอะค่ะ มันจะต้องใช้น้ำมันล้าง ไอ้ใช้น้ำยาล้างจานเยอะหน่อย แต่ถ้าเป็นน้ำมันใหม่ก็ไม่เท่าไหร่ แต่ที่บ้านจะ คือน้ำมันที่ไม่ใช้ก็จะเก็บไว้ค่ะ เก็บไว้ใช้ ล้างไอ้พวก กาวพวก ยางไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ